Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคผมสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel Sorial เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับผม ห้า อันดับมือถือน่าซื้อน่าใช้มากๆนะครับผมจากแบรนด์ของ OPPO นั่นเองนะครับผมสเปคแรงแบตเยอะแน่นอนนะครับซึ่งบอกเลยว่าน่าซื้อเกือบทุกรุ่นเลยนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า OPPO เอ เจ็ดหก นะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมของทาง OPPO นะครับผมแล้วก็จะเป็นรุ่นกลางด้วยนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยดีไซน์เนี่ยก็ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับผมก็จะแอบคล้ายๆกันกับของซีรีส์ Reno เจ็ด นะครับผมก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับสำหรับราคานี้นะครับผมก็เป็นรุ่นระดับกลางนะครับราคาเนี่ยก็อาจจะไม่แรงมากนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับผมก็มีวางขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผม ก็สำหรับสเปคเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ Android เนี่ยก็จะใช้เป็น Android สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมต่อมาในส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon หกแปดศูนย์ ครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับหน่วยความจำครับจะมาพร้อมกับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง เลนส์ด้วยกันนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ครับการถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดสามารถถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมครับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับและราคานะครับผมก็เปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผม อันดับที่ สี่ OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นล่างสุดนะครับของทางซีรีส์ Reno เจ็ด นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมนับได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับเปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งหมื่นส องพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็ราคานี้เนี่ยก็เป็นรุ่นถูกสุดแล้วนะครับของ Reno เซเว่น นั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่สนใจนะครับรุ่นนี้ก็มีวางขายมาได้สักพักแล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แบบธรรมดานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยใครที่เคยใช้มือถือรุ่นทั่วไปเนี่ยก็รุ่นนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้มือถือที่ระดับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ขึ้นไปเนี่ยผมว่า ต้องพิจารณาอีกทีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon หกเก้าห้า นะครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับหน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านและก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับผม กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับ และราคานะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณครับผม อันดับที่ สาม OPPO Reno เจ็ด Pro ห้า จี นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับของซีรีส์ Reno เจ็ด นั่นเองนะครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและก็เป็นรุ่นที่สเปคเนี่ยก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมราคาเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะมีการลดลงมาอีกเรื่อยๆนะครับผมก็ลดไม่เยอะมากนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่า สองหมื่น ต้นๆนะครับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมใครสนใจเนี่ยก็ลองหาราคาดีๆแล้วกันนะครับผมหาช่วงราคาดีๆนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็มีวางขายแล้วนะครับตามร้านออนไลน์หรือว่าตามร้านทั่วๆไปนะครับก็น่าจะหาซื้อไม่ยากนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ Android เนี่ยก็จะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเองครับและต่อมาในส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะมาพร้อมกับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Max นะครับผมความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เลยครับมีความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เลยครับและกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก แปด ล้านและก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยครับและกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองครับและราคานะครับผมก็เปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับผม อันดับที่ สอง OPPO Find เอ็กซ์ ห้า Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมของทาง OPPO นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเรือธงด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีวางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องรออีกนิดนึงละกันนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็อาจจะสูงมากๆนะครับ ก็ประมาณสัก สามหมื่น ต้นๆนะครับ หรือว่า สามหมื่น กลางๆนะครับ ก็น่าจะอยู่ในแถบนั่นแหละนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าจะใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็รออีกนิดนึงละกันนะครับผม เอาจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหามือถือสเปคแรงเครื่องหนึ่งเนี่ยผมแนะนำเป็น เอ็กซ์ ทรี Pro นะครับ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ ก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมของ OPPO Find เอ็กซ์ ห้า Pro นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ Android เนี่ยก็จะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเองครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นั่นเองนะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งเร็วมากๆนะครับ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับผม แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็บวกอีก สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ การถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมเลยครับผม กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์เลยครับ สำหรับราคานะครับก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ต้องรออีกนิดหนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ OPPO Find N นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้ก็บอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยนะครับสำหรับของ OPPO นะครับผมซึ่งเป็นแบบจอพับนะครับผมแล้วก็เป็นจอพับแบบไร้ต่อด้วยนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับแบรนด์ OPPO นะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ได้เปิดตัวในประเทศไทยนะครับผมแต่ว่ามีขายนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีขายนะครับผมซึ่งปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าหาซื้อยากนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่งบของเรานั่นเองนะครับผมก็สำหรับราคานะครับผมมันจะอยู่ประมาณเรท ห้าหมื่น กว่าๆนะครับประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่มีขายในไทยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เครื่องศูนย์นะครับผมจะเป็นเครื่องหิ้วนั่นเองนะครับข้อเสียคือมันจะไม่มีประกันนั่นเองนะครับก็เป็นข้อควรคิดนะครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับผมแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับมันก็ดีของมันอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ Android เนี่ยก็จะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครับในส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด ครับความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับหน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิก รอม ส องร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับ ส่วนของกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก สิบหก ล้าน แล้วก็บวกอีก สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ การถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับผม กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับ และราคานะครับผมก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าราคาในไทยเนี่ยที่มีขายตามร้านเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆนะครับผมก็เฉพาะบางร้านนะครับ เพราะว่ามันหาซื้อค่อนข้างยากมากๆนะครับผม โอเคทุกคนยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผิดพลาดในเรื่องของเสียงหรือว่าในเรื่องของเอ่อภาพหรือว่าในเรื่องของเหี้ยอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม